สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับประโยชน์ของการสร้างเขื่อนนะครับ ระดับที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะอย่างเขื่อนสามผาเนี่ย เรามาดูประโยชน์นิดนึงว่า เขาสร้างเขื่อนสามผามาแล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะฮะ หลักๆนะครับเขื่อนสามผาเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อ ป้องกันน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ผลิต กระแสไฟฟ้านะครับ เพื่อส่งจำหน่ายให้กับหลายมณฑลของจีนนะครับ อยู่ที่ ยีชางนะฮะเขื่อนสามผาอยู่ที่ยีชางนะก็กั้นแม่น้ำแยงซี ซึ่งเป็นเขื่อนใหญ่ที่สุดในโลกที่มีชื่อเสียงโด่งดังณเวลานี้นะฮะเวลานี้ก็ทั่วโลกจับตา มองเขื่อนสามผานะก็ถือว่ามีชื่อเสียงอีกครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วเขื่อนสามผาก็ operation มาหลายปีแล้วนะฮะ operation มาหลายปีแล้วใช้ เม็ดเงินในการก่อสร้าง มหาศาลนะครับมหาศาล แล้วก็ หลังจากก่อสร้างเสร็จนะครับ ก็จะมี รายได้จากการท่องเที่ยว นะครับ เราก็ได้มีโอกาสไป เรียกว่า ไปเยี่ยมชมนะครับ ไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปดูงานเพื่อศึกษานะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวโน้ตฮาวเหล่านี้นะครับมาใช้ในโครงการ โซนอาเซียนนะครับ CLMV ที่เราจะพัฒนากันเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็พัฒนาอยู่ที่ลาวนะฮะก็จะขยาย CLMV นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โรงไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะก็จะขยายเพิ่มไป เรื่อยๆนะครับ นะอันนี้เดี๋ยวจะให้ ดูนิดนึงนะครับ เขื่อนสามผานี่เขาใช้เทคนิคการก่อสร้างที่เรียกว่า ลิฟต์ยกข้ามนะ ช่อง ทางเดินเรือนี้จะ ใช้ลิฟต์ยกข้ามนะ เขื่อนนะครับ power line ที่เห็นก็คือ สายส่งไปที่หลายมณฑลนะฮะเสาส่ง นี่เป็นจุดเรียกว่าจุดที่สูงที่สุดของ เขื่อนสามผานะฮะ นี่เป็นจุดที่สูงที่สุด นะครับ จากจุดที่สูงที่สุดเนี่ยเราก็จะมอง top view ไปดู ช่องทางเดินเรือนะครับ โดยมี ระบบ ลิฟต์ยกข้ามนะฮะ แล้วก็ มองไปทางสันเขื่อนนะนี่มองไปทางสันเขื่อนนะครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ นะฮะ โดยรวม นะครับ ตรงนี้เราก็ได้เข้าไปดู ความน่าสนใจนะครับของการ ออกแบบ ดีไซน์นะครับ ซึ่งวิศวกรจีนนี้ก็ต้อง ยกให้เขานะฮะ ถือว่า เก่งมากนะครับ
都在它的这个经济送电
นะครับนี่
范围内，就是我们新疆
เป็นระบบ
这个高压技术，它就是
power line นะครับ ระบบสายส่งไฟฟ้านะฮะ ที่กระจายจากเขื่อนสามผาไป ให้หลายมณฑลของจีนนะฮะ
送电的要求比较高，但是我们这个电站的位置就比较好，它距离大部分用户的。
เนื่องจากว่า กำลังผลิต มีสูงถึง 22,500 เมกะวัตต์นะฮะ เขื่อนไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็จะพูดถึงประวัติการก่อสร้างนะฮะ เทคนิคการก่อสร้างนะครับ กว่าจะ สร้างได้นะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ โอ้โห ยาวนานนะ โครงการนี้เป็นอภิมหาโปรเจกต์ระดับโลก ของจีนนะครับ นะ ตรงนี้ก็จะพูดถึง ประโยชน์นะครับของเขื่อนก็คือสร้างมาเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะ แล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ
你看它的下游这个武汉市、南京、上海，就是它沿江的这些地方啊，这个
นะ หลายมณฑลก็ได้ใช้ประโยชน์จากโครงการ นะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนด้านหน้าเขื่อนนะ เป็นแหล่งชมวิว โซนด้านหน้าเขื่อนนะครับ ซึ่งมีทิวทัศน์อัน นะฮะหน้าเขื่อนนี่โอ้โห เรียกว่าคนไปถ่ายรูปกัน เต็มนะฮะ สวยงามมากนะครับ แหล่งชมวิวด้านหน้าเขื่อนนี่ สวยนะครับ ต้องไปชมนะฮะ ผมก็จะลงใน Vlog ของถาวร Engineer นะครับ Tavorn Investor ให้ดูเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่ามัน คลิปวิดีโอมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะค่อยๆ ทำแล้วก็อัปเดตลงไปนะครับ ก็ลองติดตามนะฮะ เราก็ได้ไป survey กันเรียกว่าทั้งวันนะครับ ก็ยังไม่ทั่วนะฮะเนื่องจากว่ามัน กว้างใหญ่ไพศาล อภิมหาโปรเจกต์มากนะครับ เรียกว่าขับรถ survey ดูกันทั้งวันนะครับก็ไม่ทั่ว